สวัสดีครับ บทงานเรื่องงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ งานในวิทยาศาสตร์ในความหมายของคนทั่วไปนะครับ ก็อาจจะนึกถึงการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้านถูบ้านซักผ้ารีดผ้า หรือทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับ แต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้น เราจะกำหนดความหมายของ งานเอาไว้ในลักษณะที่แคบกว่า แล้วก็เป็นลักษณะที่เฉพาะตัวนะครับ เพราะเราจะพิจารณาถึงการออกแรงกระทำต่อวัตถุ และทำให้วัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงที่กระทำโดยงานนะครับในทางวิทยาศาสตร์หมายถึงกิจกรรมที่มีการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงที่กระทำนั่นถือว่าเกิดงานทางวิทยาศาสตร์ครับ แต่ถ้าเราออกแรงและวัตถุนั้นไม่เคลื่อนที่ก็ถือว่าไม่เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราสามารถที่จะหาค่าของงานได้ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของตัวแปร นั่นก็คือ W เท่ากับ F S นั่นเองครับ โดยที่ W ก็คือ work W ก็คือ work ที่แปลว่างาน F คือ force ที่แปลว่าแรง S คือ distance หรือระยะทางที่เกิดเนื่องมาจากแรงที่กระทำกับวัตถุนั่นเอง นะครับ โดยที่ W เท่ากับ Fs คือความสัมพันธ์ที่ใช้ในการหาค่าของงาน F มีหน่วยเป็นนิวตัน S มีหน่วยเป็นเมตร ทั้งสองตัวนี้คูณกันอยู่หน่วยก็คูณกันด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับหน่วยของงานก็คือนิวตัน เมตร นิวตันเมตรถูกเรียกให้เป็นจูล นี่คือหน่วยของ งานในทางวิทยาศาสตร์ หน่วยของงานในระบบ SI หรือ Systemic International Unit ก็คือนิวตันเมตร หรือจูลนั่นเอง งาน 1 จูลเกิดจากการออกแรง 1 นิวตัน กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง 1 เมตร ในแนวเดียวกับแรง งานที่เกิดจากแรงที่กระทำต่อวัตถุ มีทิศทำมุมกับการเคลื่อนที่ จากภาพนี้นะครับ เป็นภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุก้อนหนึ่ง ที่มีแรงมากระทำกับวัตถุก้อนนี้ ในทิศทางทำมุมกันกับแนวระนาบเป็นมุมธีตา นะครับ เส้นประนี้คือแนวระนาบที่จำลองขึ้นมานะครับ ด้านบนตรงนี้เพื่อให้เกิดมุม ซึ่งการวัดมุมก็จะวัดจาก center of gravity นะครับ center of gravity หรือจุดศูนย์กลางมวลจุดศูนย์ถ่วง อย่างที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ F คือแรงที่กระทำกับมวลก้อนนี้ มวลก้อนนี้ถูกกระทำด้วยแรง F ทำให้เคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B เป็นระยะทาง S โดยมีจุดเริ่มต้นนะครับจาก A นั่นเอง นี่คือการออกแรงที่ทำให้เกิดงานครับ เพราะมีองค์ประกอบครบคือมี F force แล้วก็ force นั้นทำให้เกิดการเคลื่อนที่เป็นระยะทาง S เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิด work ในทางวิทยาศาสตร์ได้ครับ โดยงานที่เกิดจากแรงที่กระทำต่อวัตถุมีทิศทำมุมกับการเคลื่อนที่นะครับ แรงนี้สังเกตได้ว่าไม่ได้ตกอยู่บนแกน x หรือแกน y แรงที่ไม่ได้ตกอยู่บนแกน x หรือแกน y จะต้องทำการแตกแรง เพื่อให้แรงนั้นวางตัวอยู่บนแกน x และแกน y ก่อน จากภาพนี้นะครับ เป็นการแตกแรงแรง F ซึ่งกระทำกับมวลของวัตถุเป็นมุมธีตานะครับ ก็จะต้องแตกให้อยู่บนแกน x และก็แตกให้อยู่บนแกน y ตามหลักการแตกแรงนะครับ แตกแรงบนแกน x และแตกแรงบนแกน y ถ้าแตกใกล้มุมนะครับ จะแตกได้ cos ถ้าแตกไกลมุมจะแตกได้ sin เพราะฉะนั้นบนแกน x ซึ่งเป็นแกนที่อยู่ใกล้กับมุม จะแตกได้เป็น f cos theta และบนแกน y จะแตกได้เป็น f sin theta ทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับที่บนแกน x นะครับ fx จะเท่ากับ f cos theta ในขณะที่ fy จะเท่ากับ f sin theta เมื่อนำไปผสานกับสูตรเดิมนะครับ W เท่ากับ Fs นะครับ เราก็จะพบว่า W เท่ากับ Fs ซึ่ง F ตัวนี้นะครับเป็น Fx นั่นคืองานที่เกิดขึ้นบนแกน x นะครับ งานที่เกิดขึ้นบนแกน x เท่ากับ fxs นะครับ เราก็จะแทน f cos theta ลงไปนะครับใน fx ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น f cos theta นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ s ปรับรูปใหม่นะครับ ได้เป็น fs cos theta นะครับ นี่ก็คืองานที่เกิดขึ้นบนแกน x ครับ ส่วนงานที่เกิดขึ้นบนแกน y นั้นนะครับ เช่นเดียวกันครับ แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ F work y นะครับเท่ากับ F y คูณกับ s เราจะแทน Fy เท่ากับ F sin theta ลงไปนะครับ ก็จะได้เท่ากับ F sin theta นะครับ ซึ่งคูณอยู่กับ s ก็ปรับรูปใหม่นะครับ ได้เป็น Fs sin theta นะครับ นี่ก็คืองานที่เกิดขึ้นบนแกน y แต่ช้าก่อนนะครับ งานที่เกิดขึ้นบนแกน y จะสังเกตว่างานที่เกิดขึ้นบนแกน y เนี่ยไม่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่บนแกน y ครับ แกน y ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ ไม่เกิดการเคลื่อนที่ของวัตถุบนแกน y เพราะฉะนั้น s จะมีค่าเท่ากับ 0 ครับ เมื่อ s เท่ากับ 0 ก็จะทำให้ work ในแนวแกน y นี้เท่ากับ 0 ด้วยเช่นเดียวกันครับ เมื่อมาพิจารณาที่แกน x นะครับ ก็จะพบว่าที่แกน x มีการเคลื่อนที่ของวัตถุ แกน x คือแกนนอนนะครับ ในแนวราบ พบว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่เป็นระยะทาง s นะครับ แสดงว่าค่า s นี้มีค่านะครับ มีค่าของ s อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็จะเห็นสูตรโดยทั่วไปสำหรับการพิจารณาหรือการคำนวณงานที่เกิดขึ้นในแนวราบนะครับ ก็จะใช้สูตรเป็น W เท่ากับ Fs cos theta ครับ ดังที่ได้พิสูจน์สูตรมาแล้วนะครับ งานที่เกิดจากการออกแรงกับวัตถุที่เคลื่อนที่บนแกน x นั้นเป็นระยะทาง s งานที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นงานที่เกิดขึ้นบนแกน x ซึ่งเมื่อแตกแรงแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น cos เพราะฉะนั้นสูตรที่เราจะสังเกตเห็นในการคำนวณเรื่องงานทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Fs cos theta นั่นเองครับ Fs cos theta theta ก็คือมุมที่ทำระหว่าง F และ S ครับ F และ S จะต้องทำมุมกัน theta นะครับ จึงจะเกิดงานทางวิทยาศาสตร์ นะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมีข้อสังเกตนะครับ เกี่ยวกับมุมของ F และ S ที่จะใช้พิจารณาว่ามุมใดบ้างที่ทำให้เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ครับ ซึ่งเมื่อเราเรียนเรื่องนี้เราจำเป็นต้องมีความเข้าใจในเชิงแนวคิดที่สำคัญนะครับ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ จากสูตร W เท่ากับ Fs นั่นหมายความว่า W ก็มีความสัมพันธ์กันกับ F และ S นะครับ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของแปรผันตามกันนะครับ เทคนิคในการดูว่าเป็นแปรผันตามหรือแปรผกผันก็คือการเขียนตัวแปรนะครับที่อยู่ในรูปของสมการ ตัวแปรอยู่คนละฝั่งกันของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวแปรนั้นอยู่ บน บรรทัดเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแปรผันตามนะครับ นี่ก็คือวิธีการสังเกตง่ายๆ เพราะฉะนั้นจากสูตร W เท่ากับ Fs เราก็จะพบความสัมพันธ์ของตัวแปร 2 ลักษณะก็คือ 1 นะครับ work ที่แปรผันตามกับ force และ 2 work ที่แปรผันตามกับ distance ครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าใจความหมายนะครับของ work ที่แปรผันตามกับ force กันนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราออกแรงกับวัตถุมากนะครับ ถ้าเราออกแรงกับวัตถุมาก ก็จะทำให้เกิดงานทางวิทยาศาสตร์มากด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราออกแรงกับวัตถุมาก ก็จะทำให้เกิดงานทางวิทยาศาสตร์มาก ถ้าเราออกแรงกับวัตถุน้อย ก็จะทำให้เกิดงานทางวิทยาศาสตร์น้อยนะครับ นี่คือ ความสัมพันธ์ของตัวแปร work และ force ซึ่งจะต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการเกิดงานด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการเกิดงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ เงื่อนไขการเกิดงานวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็มี ลักษณะที่ว่างานนั้น ที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องเกิดขึ้นจากแรงที่กระทำกับวัตถุและทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วย ไม่ใช่ว่าออกแรงมากก็จริง แต่วัตถุไม่เคลื่อนที่ก็จะไม่เกิดงานทางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะต้องพิจารณาภายใต้เงื่อนไขของงาน ที่ทำให้เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ด้วย นะครับ มาดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์ อีกหนึ่งความสัมพันธ์คือ work ที่แปรผันตามกับ ระยะทางนะครับ หมายความว่าเมื่อออกแรงกับวัตถุแล้วทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปได้มาก นะครับ หรือเคลื่อนที่ได้ไกล นะครับ ก็จะทำให้เกิดงานมาก แต่ถ้าเกิดว่าการออกแรงนั้นทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปได้ใกล้ นะครับ ก็จะทำให้เกิดงานน้อย นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เงื่อนไขความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการเกิดงานทางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการเคลื่อนที่นะครับที่จะต้องสัมพันธ์กันกับเงื่อนไขการเกิดงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ เช่นถ้าเกิดว่าการเคลื่อนที่นั้นเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะที่ ตั้งฉากกันนะครับ คือแรงกับระยะทางตั้งฉากกันก็ไม่ทำให้เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรในเรื่องนี้จำเป็นจะต้องพิจารณาถึงเงื่อนไขการเกิดงานก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาพิจารณาความสัมพันธ์ของตัวแปรเหล่านี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีข้อสังเกตนะครับ เรามีข้อสังเกตของการเกิดงานทางวิทยาศาสตร์อยู่ 3 ข้อสังเกตด้วยกันนะครับ ข้อสังเกตที่ 1 ก็คือ ถ้าทีตาเท่ากับ 0 องศา แสดงว่าแรง F ที่กระทำต่อวัตถุ กับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ มีทิศทางไปทางเดียวกัน ทีตาในที่นี้ก็คือทีตาระหว่าง F แล้วก็ S นะครับ เป็นมุมระหว่างแรงแล้วก็ระยะทางที่ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปได้ ครูจะยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับ ที่มีลักษณะมุมเป็นมุมทีตานะครับ เช่น วัตถุก้อนนี้นะครับ วางอยู่บนพื้นนะครับ แล้วมีแรงมากระทำกับวัตถุก้อนนี้ในทิศทางนี้นะครับ มีแรง F มากระทำ ทำให้วัตถุก้อนนี้นะครับเคลื่อนที่ไป ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันกับทิศทางที่แรงมากระทำ เราก็จะสังเกตนะครับด้วยการวาดเวกเตอร์ได้นะครับ เวกเตอร์ F ก็ไปทางขวาเช่นเดียวกันนะครับว่าแรงนะครับที่ทำให้เกิดระยะทางซึ่งไปทางเดียวกันนะครับ แสดงว่าทีต้านี้จะมีค่าเท่ากับ0องศาครับ ทีต้านี้ก็จะมีค่าเท่ากับ0องศานั่นเองนะครับ หรืออีกหนึ่งสถานการณ์ ผู้ชายคนนี้นะครับ คนนี้กำลังถือวัตถุอยู่นะครับ ถือกล่องอยู่ ซึ่งการถือกล่องนี้นะครับ ก็เป็นการถือที่ทำให้ออกแรงนะครับในทิศทางขึ้น เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ชายคนนี้กำลังเดินขึ้นบันได นะครับ การเดินขึ้นบันไดก็คือเป็นการ เดิน แล้วก็เพิ่มระยะทางนะครับ จากจุดเริ่มต้นขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า F และ S นะครับ ก็มีทิศทางไปทางเดียวกัน ก็จะมีทีตาเท่ากับ0องศานะครับ ข้อสังเกตที่2นะครับ ถ้าทีตาเท่ากับ90องศา แสดงว่าแรง F ที่กระทำต่อวัตถุกับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ มีทิศทางตั้งฉากกันนะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับ จากภาพเหตุการณ์นี้นะครับ ภาพเหตุการณ์นี้ก็คือ ขอยกตัวอย่างนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังถือ ของอยู่ นะครับ ซึ่งก็จะมีทิศทางของแรงนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับนี่จริงๆก็คือวาดที่เป็น center of gravity เนาะ center of gravity นะครับ แรงที่เกิดขึ้นจาก center of gravity นะครับ ซึ่งในขณะที่ผู้ชายคนนี้นะครับกำลังเดินไปในแนวราบนะครับ แรงนี่ขึ้นไปด้านบน ส่วนการเคลื่อนที่นี้นะครับกำลังมีทิศทางไปข้างหน้านะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะพบว่าแรงและ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่มีลักษณะตั้งฉากกันนะครับ เมื่อเรามาสังเกตในสูตรนะครับ W เท่ากับ Fs cos theta W เท่ากับ Fs cos theta เราก็จะพบว่า cos หรือมุมที่เกิดขึ้นระหว่าง Fs นะครับคือมุม 90 องศานะครับซึ่ง 90 องศาเนี่ยก็คือ 0 นั่นเองนะครับ 0 คูณกับ Fs ก็จะได้ 0 แสดงว่ากรณีนี้จะไม่เกิดงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ ทั้งที่นะครับการเคลื่อนที่นี้นะครับมีการออกแรง แล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะครับเป็นระยะทาง s แต่ไม่ทำให้เกิดงานนี่คือเงื่อนไขของการเกิดงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ เงื่อนไขที่3นะครับถ้าเกิดธีต้าจะมีค่าเท่ากับ180องศา แสดงว่าแรง F ที่กระทำต่อวัตถุกับระยะทาง ที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้มีทิศทางสวนทางกันครับมีทิศทางที่สวนทางกัน ทิศทางที่สวนทางกันนี้ ทำให้งานที่เกิดขึ้นเป็นลบนะครับเช่นงานเนื่องจากแรงเสียดทาน นะครับครูจะสมมุติภาพของวัตถุหนึ่งนะครับที่วางอยู่บนพื้น วัตถุหนึ่งที่วางอยู่บนพื้นนะครับมีแรงมากระทำมีแรง F มากระทำ นะครับแรง F นี้ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ครับ แรง F นี้ทำให้วัตถุนี้เคลื่อนที่ นะครับ เคลื่อนที่ไปในทิศทางนี้ครับก็คือมีระยะทางเกิดขึ้นถูกไหมครับถ้าเกิดคำนวณปกติเนี่ยเราก็จะพบว่า F กับ S เนี่ยมีทิศทางทำมุม ธีต้าองศากันถูกไหมครับ0องศากัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือแรงที่เกิดขึ้นที่บริเวณพื้นผิวของวัตถุนะครับก็คือแรง F เล็กก็คือ friction force หรือแรงเสียดทานนั่นเอง ซึ่งจะสังเกตนะครับว่าแรง F กระทำนะครับไปทางขวาในขณะที่แรง F แรงเสียดทานนะครับไปทางซ้ายนะครับก็คือแรงเสียดทานมีทิศทางตรงกันข้ามกับแรงกระทำเสมอแต่มีขนาดเท่ากัน นะครับเราก็จะพบว่าตรงนี้นะครับมีมุมกัน180 องศานั่นเอง เมื่อเราลองมาพิจารณาจากสูตร W เท่ากับ Fs cos theta นะครับมุมระหว่าง แรงนี้และ F ตัวนี้นะครับมุมที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบว่า F ตัวนี้ นะครับ F ตัวนี้จะมีทิศทางที่สวนทางกันด้วยกับ S ก็คือระยะทางนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำมุม 180 องศากันด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแต่ซึ่งจากนิยามนี้นะครับเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่าง F และ S นะครับซึ่ง F ในที่นี้นะครับมีค่าเท่ากันกับ F friction นะครับเราจึง กำลังสนใจถึงมุมนะครับระหว่าง F แล้วก็ S ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ F ตัวนี้ก็จะถูกแทนด้วย F แต่มีทิศทางลบเนื่องจากความสัมพันธ์ก็คือ F เท่ากับลบ F เล็ก friction force นะครับ ก็จะได้เป็นลบ F คูณ S แล้วก็ cos 180 องศา ซึ่ง cos 180 องศา มีค่าเท่ากับลบ1นะครับ มีค่าเท่ากับลบ1ลบ1คูณกับลบ1ก็จะปรากฏเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สูตรในการหาคำนวณ งานนะครับที่เกิดขึ้นจากแรงเสียดทานก็คือ Fs นั่นเองครับ นี่ก็คือข้อสังเกตแล้วก็แนวคิดในการทำโจทย์เรื่องงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นแนวคิดที่จะนำไปใช้ในการพิจารณาโจทย์นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับก็จะนำเสนอแนวคิดของงานทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญนะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะพบกันกับการทำแบบฝึกหัดนะครับ